โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 8/8 หมู่ที่ 8 ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บนเนื้อที่ 7 ไร่ 3 งาน 36 ตารางวา คำขวัญประจำโรงเรียน ลูกหนองจวงวิชาการเด่น เน้นการมีงานทำ เลิศล้ำความประพฤติ ยึดการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง จัดการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารงานของนายทรงพลทรัพย์เจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง และหัวหน้างานทั้ง 4 ฝ่ายได้แก่ นางสาวนิพานาสมจิต บริหารงานวิชาการ นางสาวนวลจันทร์รัตนธรรม บริหารงานบุคคล นางสาววิมลพรชาวบน บริหารงานงบประมาณ และนางสาวพรทิวาโมงปราณีต บริหารงานทั่วไป นอกจากนี้ยังมีบุคลากรครูที่มากพร้อมทั้งประสบการณ์ และความสามารถในการถ่ายทอดองค์ความรู้ สู่ผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง จัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ของโรงเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และมีความเพียบพร้อมดังนี้ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ICT อย่างเหมาะสม ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ มีการศึกษาค้นคว้า หาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้องสมุดสำหรับบริการครู นักเรียนและผู้ปกครอง จัดให้มีวัสดุอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน มีหนังสือเพียงพอกับจำนวนนักเรียน นอกจากนี้ยังมีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไว้ให้บริการในห้องสมุดอีกด้วย ห้องพยาบาลสำหรับให้บริการดูแลและช่วยเหลือนักเรียนที่เจ็บป่วยขั้นต้น โดยจัดให้มียาที่จำเป็นขั้นพื้นฐาน อุปกรณ์สำหรับการประถมพยาบาลนักเรียนที่ได้รับอุบัติเหตุ และจัดให้มีเตียงพยาบาลสำหรับให้นักเรียนได้นอนพักฟื้นในกรณีที่จำเป็น ห้องดนตรีสำหรับจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาดนตรี จัดให้มีอุปกรณ์สื่อการสอน ให้นักเรียนที่เรียนดนตรี ได้สัมผัสกับเครื่องดนตรีไทย ได้ฝึกและปฏิบัติจริง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียน มีจิตใจอ่อนโยน มีความชื่นชมในความเป็นไทย เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย ด้านดนตรีไทย ให้ดำรงอยู่ได้ตลอดไป ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน 10 ฐานการเรียนรู้ สนามเด็กเล่นต้นแบบตามหลักพัฒนาการสมอง BBL เล่นตามรอยพระยุคลบาท แหล่งเรียนรู้การเล่นตามรอยพระยุคลบาท การเล่นในสนามเด็กเล่น BBL นั้นทำให้เด็กนักเรียนมีสมรรถภาพทางกายที่ดีขึ้น โรงผลิตน้ำดื่ม อีกหนึ่งโครงการที่โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง มีการจัดการน้ำดื่มเพื่อการบริโภคที่มีคุณภาพ สะอาด บริสุทธิ์ มีน้ำดื่มเพื่อสุขภาพอย่างพอเพียงสำหรับนักเรียนทั้งโรงเรียน เพื่อใช้ในการอุปโภค บริโภค และการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สระว่ายน้ำเพื่อชีวิต โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียน จึงมีนโยบายให้นักเรียนต้องว่ายน้ำเป็น เล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย นักเรียนว่ายน้ำเป็นและสามารถช่วยเหลือตนเองได้ทุกสถานการณ์ โรงอาหารปลอดแมลงวัน โรงอาหารเป็นศูนย์กลางที่นักเรียนและบุคลากรทุกฝ่ายในโรงเรียน จะเข้าไปใช้บริการด้านอาหารและเครื่องดื่ม มีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย อาหารและเครื่องดื่ม มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน ถูกสุขลักษณะ และพอเพียงต่อความต้องการของร่างกาย โรงเรียนต้นแบบสุจริตและบริษัทสร้างการดี ดำเนินกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน โดยมีจุดมุ่งหมายคือ เพื่อปลูกฝังอุดมการณ์คุณธรรมในการดำรงชีวิตร่วมกันในสังคม ฝึกฝนนักเรียนให้มีความรู้และทักษะที่จำเป็นในการทำงานสหกรณ์ ระบบสแกนบัตร เพื่อบันทึกเวลาการเข้าและออกโรงเรียนของนักเรียนและบุคลากรครูอย่างเป็นระบบ สามารถแจ้งเตือนการมาเรียนของนักเรียนได้ทันที ผ่านทางระบบ Line Notify และแสดงสารสนเทศผ่านแอปพลิเคชัน WNC Care โดยสามารถติดตั้งได้ทั้งระบบ Android และ iOS โดยสะดวก สามารถดูรายการบันทึกการเข้าออกโรงเรียนของนักเรียนได้แบบเรียลไทม์ ระบบอินเทอร์เน็ตไร้สาย ครอบคลุมทั้งโรงเรียน ช่วยสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อเสริมสร้างทักษะและการพัฒนาการในทุกๆด้าน จากการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจในการบริหารที่มีคุณภาพ และการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ได้นำมาซึ่งผลงานอันน่าภาคภูมิใจมากมาย ซึ่งจะนำเสนอแต่พอสังเขปดังนี้ โล่รางวัลครุคุณธรรมเข็มทอง จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี 2558 โล่รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลางระดับยอดเยี่ยม ประจำปี 2563 ระดับประเทศ โล่รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี 2562 ผู้บริหารสถานศึกษาต้นแบบจังหวัดปราจีนบุรี ประจำปี 2565 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี โล่รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาต้นแบบดิจิทัล ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2565 โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปี 2564 โล่รางวัลชนะเลิศ เป็นศูนย์ต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ประจำอำเภอเมืองปราจีนบุรี ภายใต้โครงการสนองพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2563 รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม ประจำปี 2563 ระดับประเทศ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2565 ปีที่ 3 ติดต่อกัน จากผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ได้รับโล่รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี 2560 จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โล่รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพหรือ IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2562 โล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบ โครงการพัฒนามาตรฐานและคุณภาพการจัดการศึกษาประถมวัย ตามนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี ประจำปี 2565 จากผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี โล่รางวัลผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน หรือ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับประเทศ 3 ปีอย่างต่อเนื่อง ปีการศึกษา 2561 ถึงปี 2563 โล่รางวัลผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนหรือ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ 3 ปีอย่างต่อเนื่อง ปีการศึกษา 2561 ถึงปี 2563 รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ประจำปี 2566 จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข โล่รางวัลเชิดชูเกียรติหน่วยงานที่ได้รับผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส หรือ ITA ในการดำเนินงานของสถานศึกษาระดับสูง ประจำปี 2565 ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก สมศ.รอบ 4 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์กรมหาชน ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันในโรงเรียน ดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี 2563 โล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบดิจิทัล ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2565 โล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบโมเดลนวัตกรรมพลเมืองดิจิทัล ประจำปี 2565 จากปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้รับความเชื่อถือและความศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเป็นจำนวนมาก โรงเรียนยังได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมาย การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน และสถาบันการศึกษาต่างๆ โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง พัฒนาทักษะด้านต่างๆของบุตรหลานของท่าน ให้มีทักษะที่ดีเยี่ยมสำหรับการศึกษาในอนาคตต่อไป